โรคความเสื่อมสภาพของสมองครับมีอยู่หลายโรคและเรานั้นกลัวกันว่าจะเป็นโรคเหล่านี้ครับโรคที่เจอบ่อยและเรารู้จักกันดีก็คือโรคความจำเสื่อมบางคนเรียกโรคสมองเสื่อมหรือหลายคนรู้จักในโรคอัลไซเมอร์ครับแต่วันนี้เราจะมาคุยกันอีกภาวะหนึ่งที่พบบ่อยเช่นเดียวกันคือภาวะกลุ่มอาการที่เรียกว่ากลุ่มอาการพาร์กินสันครับซึ่งกลุ่มอาการนี้นั้นเนี่ยก็จะแบ่งเป็นที่เจอบ่อยที่สุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโรคพาร์กินสัน รองลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีเช่นโรคกรรมพันธุ์ที่ทำให้เกิดกลุ่มอาการพาร์กินสันได้หรือว่าเป็นการติดเชื้อในสมองและหลังจากนั้นเกิดกลุ่มอาการพาร์กินสันได้ครับบางคนเกิดอุบัติเหตุทางสมองและสุดท้ายครับบางคนอาจจะกินยาจิตเวชบางชนิดและหลังจากกินไปแล้วก็มีโอกาสเกิดกลุ่มอาการของโรคพาร์กินสันได้ครับโดยโรคพาร์กินสันครับเป็นโรคที่เกิดจากการที่มีสารพิษบางชนิดไปอยู่บริเวณของสมองที่ควบคุมการเคลื่อนไหวหรือการเดินครับที่ชื่อว่า substantia nigra และเมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปครับก็จะมีสารพิษเหล่านี้กระจายออกไปเรื่อยๆตามส่วนต่างๆของเนื้อเยื่อสมองครับทำให้คนเหล่านี้เกิดมีกลุ่มอาการของโรคพาร์กินสันเกิดขึ้นและโรคนี้นะครับเกิดได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายพอๆกันโดยที่การดำเนินโรคอยู่ที่ ห้าถึงสิบ ปีก็อาจจะเดินไม่ได้ครับแต่ถ้ารักษาอย่างถูกต้องและรักษาในระยะเริ่มต้นคุณภาพชีวิตก็จะดีใกล้เคียงคนปกติครับโดยทั่วไปแล้วนะครับโรคพาร์กินสันนั้นเนี่ยก็มักจะเกิดกับผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปครับแต่ในบางรายครับก็อาจจะเกิดที่อายุน้อยๆเช่น ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีซึ่งอาจจะเป็นจากภาวะกรรมพันธุ์ที่ถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ได้ครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่า สาม สัญญาณเตือนของโรคพาร์กินสันเพื่อให้คุณได้สังเกตตัวเองและคนรอบข้างและจะได้รักษาโรคในตั้งแต่ระยะเริ่มต้นครับ โดยสัญญาณเตือนในอย่างแรกนะครับก็คืออาการสั่นครับซึ่งอาการสั่นนั้นจะเกิดที่มือหรือที่เท้าก็ได้แต่มักจะเกิดที่มือเป็นหลักครับและเกิดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรคพาร์กินสันทั้งหมดครับโดยระยะแรกๆ สองถึงสาม ปีแรกนั้นก็อาจจะสั่นที่บริเวณมือข้างเดียวครับเมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปโรคก็จะกระจายมาสั่นมือทั้งสองข้างโดยลักษณะอาการสั่นนั้นมักจะสั่นตอนอยู่เฉยครับหรือเรียกว่า resting tremor แล้วก็คุณหมอบางท่านครับอธิบายอาการสั่นนั้นเหมือนคนไข้กำลังปั้นยาอยู่ครับแบบนี้เรียกว่า pill rolling tremor ครับและเมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปก็จะสั่นทั้งสองข้างและทั้งแขนทั้งขาด้วยครับ สัญญาณเตือนในข้อต่อมานะครับ ก็คือการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าครับ ทั้งเรื่องของการพูด การเดินก็ช้าครับ การถ่ายอุจจาระก็ช้า ทำให้หลายคนมีอาการท้องผูกครับ และส่วนหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะการเดินครับ ก็จะมีการเดินในก้าวแรกที่ก้าวขาลำบากในช่วงแรกครับ จากนั้นก็จะมีการเดินซอยเท้าทีๆ ซอยเท้าทีๆไปเรื่อยๆ และจุดหนึ่งก็จะค่อยๆเดินได้คล้ายคนปกติครับ สัญญาณเตือนในข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือหน้าตานั้นไม่ค่อยยิ้มครับ แล้วก็แสดงความรู้สึกได้ช้า เพราะว่ากลุ่มคนที่เป็นโรคพาร์กินสันนั้นเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวช้า โดยเฉพาะที่ใบหน้าก็จะยิ้มช้า มีความรู้สึกที่ช้าด้วย ทั้งทั้งที่ความจริงๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกมีความโศกเศร้า มีความหัวเราะ มีความสุขเหมือนคนอื่นๆ แต่แสดงสีหน้าได้ช้าเท่านั้นเองครับ และนอกจาก สาม สัญญาณเตือนที่กล่าวไปแล้วนะครับ ก็อาจจะมีอาการอย่างอื่นที่เจอไม่บ่อยครับ เช่นเดินหลังค่อม หรือจมูกรับกลิ่นได้ลดลงครับ ดังนั้นนะครับ อาการเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงแค่อาการเตือนครับ ถ้าคุณหรือคนที่รู้จักนั้นมีอาการเหล่านี้ ให้คุณรีบไปพบหมอที่เชี่ยวชาญด้านสมองครับ เพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาโรคในระยะแรกๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนเหล่านั้นครับ และก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ใครเคยเห็นคนที่มีอาการคล้ายๆเหล่านี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์มาในข้างล่างใต้คลิปนี้ทีครับ ผมรออ่านอยู่ครับ